เลื่อนเฟซไปทางไหนก็เจอแต่ข่าวพระเลยอะมีแต่ข่าวหนักๆทั้งนั้น
เออ เคยรู้จักแต่นารีผลเพิ่งมาเจอนารีพิฆาตครั้งนี้แหละสอยไปหลายรูปเลยมีแต่พระผู้ใหญ่ทั้งนั้น
เขาไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเหรอวะ
แค่โยมยักคิ้วต้นงิ้วก็แค่สไลเดอร์
เอ็งว่าเรื่องนี้ใครผิด
กับพี่ทั้งสองฝั่งนั่นแหละสีกาเข้าหาพระแบบนั้นได้ไงและเป็นพระทำแบบนี้ได้ไงเฮ้ยเอ็งรู้ไหมชาวบ้านแถวบ้านเราทุกวันนี้เขาไม่เข้าวัดเข้าวากันแล้วนะ
เอ้าจริงดิเอ็งรู้ได้ไง
ก็เมื่อวานวันพระว่าจะตื่นไปทำบุญตักบาตรซะหน่อยแต่พอไปถึงวัดเท่านั้นแหละไม่เจอใครเลยสักคนเห็นแต่หมา 3-4 ตัวนอนอยู่ในศาลาเนี่ยคนเขาไม่เข้าวัดไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนากันแล้ว
เอ็งไปกี่โมง
บ่าย 2
เออไปเวลานั้นเจอแต่หมาถูกแล้ว
ก็คนเพิ่งตื่นเนาะ
ช็อกกับเรื่องนี้เหมือนกันนะมันหลายอารมณ์มากทั้งช็อกทั้งตกใจหดหู่โกรธอึ้งไปหมดถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นี่ว่าจะตั้งชื่อให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่งเลยนะ
เป็นวันอะไรอ่ะ
วันสีกาโกลาหลบูชาวันที่พระสงฆ์หลายรูปชิงสึกพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
เป็นพระตำแหน่งสูงๆบวชมานานก็น่าจะมีขันติหรือจิตที่เข้มแข็งเข้มขลังข่มใจตัวเองได้นะยาย
ขันติกไม่ไหวแล้วกลายเป็นขันแตกไปแล้วแรกๆก็คลังแต่หลังๆนี่แข็ง
เป็นเรื่องตลกร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องตลกหรอกแต่มันอดไม่ได้จริงๆ
ยุคก่อนสมัยก่อนไม่เห็นจะมีแบบนี้เลย
จริงๆอาจจะมีก็ได้แต่เราไม่รู้ไงการสื่อสารเทคโนโลยีสื่อโซเชียลไม่ได้เร็วขนาดนี้ทุกวันนี้อยากดูอะไรเลือกดูได้เลยอยากคุยอะไรยังไงกับใครก็แชทเอาโทรเอาแป๊บเดียวซื้อลามกอนาจารก็เลือกดูได้แค่ปลายนิ้วไม่ว่าจะโยมจะพระถ้าไม่เข้มแข็งจริงก็เป๊ได้เหมือนกันแต่ในเมื่อครองผ้าเหลืองเป็นพระแล้วก็ต้องละให้ได้ไงเพราะถ้าละไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แล้วยายละได้ไหมเห็นไปวัดบ่อยนี่ฟังเทศฟังธรรมเป็นไงบ้างล่ะ
โอ้บรรลุยายนี่ละแล้วซึ่งกิเลส
เหลือแต่
ตัณหากับราคะ
พอๆกับเรื่องนี้เลย
และไม่ใช่แค่สีกานะที่ทำให้พระเป๋ได้เงินปัจจัยที่เราถวายกันเนี่ยก็เป็นเหตุผลหลักเหมือนกันนะจริงๆตามพระวินัยแล้วเนี่ยพระภิกษุไม่ควรรับเงินรับทองโดยตรง
อ้าวไม่ให้พระรับเงินแล้วค่าน้ำค่าไฟวัดใครจ่ายอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ให้รับแต่ตามพระวินัยบอกว่าไม่ควรรับโดยตรงควรให้ผ่านไวยาวัจกรวัดผู้จัดการกิจการของสงฆ์เพื่อป้องกันการหลงไหลในทางโลกแต่ทุกวันนี้เราเอาง่ายเขาว่าไงเพราะพระมีเงินมีทองเยอะเกินไปเกิดความหลงไหลกิเลสครอบงำบางรูปบางองค์ก็อย่างที่เห็นในข่าวญาติโยมไว้ปัจจัยให้ไปบำรุงวัดแต่ก็ดันเอาไปบำรุงเว็บปันสล็อตปันสแลดเงินหมดไม่พอเป็นหนี้ไม่รู้แอบเอาโบไปจำนำแล้วหรือเปล่าพอพระมีเงินเยอะสีกาที่ไม่กลัวบาปกลัวกรรมก็วิ่งเข้าหาเพื่อหวังผลประโยชน์สิทีนี้อย่างที่เห็นเห็นเนี่ย
แล้วเราสามารถเอาผิดกับคนทำผิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงบ้างอะ
เป็นพระเสพเมถุนต้องอาบัติปาราชิกถือว่าเป็นอาบัติร้ายแรงผิดวินัยร้ายแรงมากต้องสึกกลับมาบวชอีกไม่ได้และถ้ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องก็ต้องตรวจสอบเส้นเงินด้วยถ้ายักยอกเงินวัดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนสีกาสอยพระผู้ใหญ่ร่วงเกือบทั้งประเทศแบบนี้คงไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วล่ะให้เวรกรรมทำงานกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต ต่ำ
อยู่ที่คนเขย่า
อยู่ที่ทำตัว
จากคนที่เริ่มเสื่อมศรัทธาอยู่แล้ว เหตุการณ์ครั้งนี้ยิ่งทำให้คนหมดศรัทธาไปอีกเยอะเลยนะยาย
เฮ้ยจงอย่ายึดติดกับตัวบุคคลแต่ให้ยึดมั่นศรัทธาในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเรามัวแต่ยึดติดกับคนใดคนหนึ่งถ้ารูปใดรูปหนึ่งแล้วถ้าวันดีคืนดีคนนั้นรูปนั้นทำผิดทำพลาดไม่ดีแบบนี้เองก็จะหมดศรัทธากับพระพุทธศาสนาเลยงั้นเหรอมันคนละส่วนกันลองมองอีกมุมดิมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้คัดเอาพระที่ทำไม่ดีไม่งามออกจากศาสนาแล้วเติมพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้าไปแทนพระดีๆยังมีอีกเยอะ
พูดดีนะเนี่ย
ตามสคริปต์ นะยังไงก็ฆราวาสอย่างเราๆก็ยังสามารถเอาหลักคำสอนดีๆมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เสมออย่าเพิ่งหมดศรัทธาในพระพุทธศาสนาเราชาวพุทธต้องช่วยกันทำนุบำรุงฟังธรรมะแล้วชีวิตจะไม่หม่นหมองแต่ถ้าฟังพี่ก้านตองกุหลาบแล้วเด้อ ฟังธรรมะแล้วจะมีความสงบเกิดขึ้นในหัวใจแต่ถ้าฟังอ้ายไหมไทยนี่คือจอมยุทธเด้ ฟังธรรมะแล้วชีวิตจะไม่หยุดสต็อปแต่ถ้าฟังสีกาก็สึกพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย
โตไปถ้าได้บวชก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ จะได้ขึ้นสวรรค์
เราสามคนไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรอก เล่นเหน็บตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปแบบนี้ยังคิดถึงสวรรค์อีกเหรอตกนรก1,000,000%.